เริ่มต้นด้วยข่าวบรรยากาศความชื่นมื่นที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ตามที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับ
ค่ะ อืม
บางคนบอกว่าเห็นภาพเหล่านี้แล้วได้เห็นถึงบรรยากาศความชื่นมื่นการสลายขั้วความรักความปรองดองสมานฉันท์ที่จะเกิดขึ้นในชาตินะครับเนื่องจากว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะครับที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้าพบกับนายกรัฐมนตรีคนเก่าครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะส่งไม้ต่อวางแนวทางในการทำหน้าที่ต่อหลังจากนี้ครับเป็นภาพที่คุณเศรษฐา ทวีสินเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาลนะครับแล้วก็มีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและในอีกฐานะหนึ่งคือเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับมารับคุณเศรษฐาขึ้นไปพบกับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาครับเป็นภาพภาพนี้และเมื่อวานพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ค่ะ
สวมบทบาทเป็นไกด์พาทัวร์ทำเนียบเลยนะมีการแนะนำพูดคุยบรรยากาศเนี่ยนักข่าวบอกว่าชื่นมื่นจริงๆนะคุณ
ค่ะ ค่ะ ชี้นกชมไม้
ชี้นกชมไม้มีแต่รอยยิ้มพาไปเดินทุกห้องเลยเนี่ยนะครับนะใช้เวลาตรงนี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงด้วยกันแล้วก็นี่เป็นภาพที่พลเอกประยุทธ์มาส่งคุณเศรษฐาขึ้นรถด้วยแล้วก็รอจนคุณเศรษฐาขึ้นรถแล้วรถของคุณเศรษฐาเคลื่อนออกไปแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ย อ่อนน้อมมากนะครับมีการยกมือไหว้ลาพลเอกประยุทธ์เนี่ยบางคนก็นับเลยนะไหว้เนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ
ละเอียดอย่างนั้นเลย
ละเอียดนับกันเลย
อืม
เออ
เนี่ยจนเนี่ยคุณเศรษฐาขึ้นรถตู้แล้วก็ออกไปเนี่ยนะครับแล้วก็คุณเศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยพาไปเยี่ยมชมทุกที่เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ห้องทำงานของนายกรัฐมนตรีที่เวลาวันเด็กเนี่ย
ค่ะ
ให้น้องๆได้ไปนั่งสัมผัสกับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและคุณเศรษฐาบอกว่าจริงๆแล้วห้องนั้นไม่ได้ห้องทำงานจริงๆของพลเอกประยุทธ์นะครับแต่เป็นห้องอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งเนี่ยเอาไปฟังเสียงทั้งสองท่านกันหน่อยครับ
ค่ะ อืม อืม
นะครับวันนี้ต้องก้าวข้ามความก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับ แล้วก็แล้วก็มาดูแลบ้านเมืองให้ดี ครับท่านก็ฝากฝังไว้มีความเป็นห่วงจริงๆครับ ก็เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ก็คุยกันดีครับ เป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีสองท่านมา พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ฝากฝังบ้านเมืองนะครับ ผมถือว่า ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมคิดว่าคงลำบากนะครับ เรื่องเรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในที่มีที่มีอยู่ในอยู่อยู่ในภาคส่วน ผมคิดว่าไม่ใช่การพบปะกันหนเดียวก็จะจบกันไปนะครับ ในหลาย ๆ ภาคส่วน ผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาให้การกระทำเป็นตัวเป็นตัวพิสูจน์ครับแต่อย่างน้อยผมก็ ทราบเจตนารมณ์ของท่านว่าท่านท่านอยากจะก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยบ้านเมือง ด้วยความจริงใจครับ เราก็เราก็จะต้องพยายามทำงานด้วยกันต่อไปครับ
ในเรื่องของการสลายขั้วก็คือหันมาสามัคคีกัน
รอเดี๋ยวให้ ก็นั่นแหละคือสิ่งสำคัญอย่าไปมองว่าสีไหนสีไหนวันนี้เลิกสีนั่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้บ้านเมืองต้องไปข้างหน้าไงอืม
มีการมองว่าการที่คุณเศรษฐาได้เป็นนายกเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์ให้การสนับสนุนคุณเศรษฐา
อย่าไปมองอย่างนั้นสิถ้าเข้ามาในกระบวนการขั้นตอนต่างๆผมไม่สั่งใครมากไม่ได้อยู่แล้วเข้าใจไหม เรื่องต่างๆในสภารัฐสภาก็เป็นเรื่องของรัฐสภาคือตอนนี้อย่าไปสร้างประเด็นเหล่านี้ขึ้นมาเลยคิดเอาเองกันหมดอ่ะ
นี่อย่าไปสร้างประเด็นนะครับที่นักข่าวถามว่าเป็นเพราะว่าคุณท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีการสนับสนุนให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะบรรดาสวเองจากสายพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เหมือนกับโหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
คือวันนี้ประเทศไทยต้องเดินหน้าต่อไปหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่าการเลิกขัดแย้งแบ่งสีแบ่งฝ่ายของคนในประเทศถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าเอ่อการที่เดินหน้าต่อไปแบบนี้เราถือว่าประเทศชาติก็จะเดินหน้าด้วยความราบรื่นคือไม่อยากให้คนไทยในชาติเกิดความขัดแย้งกันแล้วนี่ก็เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี
อืม
เออบางทีมองว่าเป็นเด็กไปเคารพผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
เออไปมาลาไหว้
อืม
อืม
แบบนี้เป็นสิ่งที่คนไทยอยากจะเห็นค่ะ
ครับเพราะว่าคุณเศรษฐาอายุ หกสิบเอ็ด ปีพลเอกประยุทธ์อายุ หกสิบเก้า ปีเนี่ยนะครับภาพแบบนี้เนี่ยทำให้คุณอนุทิน
ค่ะ
ชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลถึงกับเป็นปลื้มเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเป็นภาพที่ดี เราเป็นประชาชนก็รู้สึกดีใจที่นายกรัฐมนตรีคนเก่าและคนใหม่ได้พูดคุยส่งมอบงานซึ่งกันและกันเสี่ยหนูบอกว่าดูก็รู้สึกดีนะครับโอกาสนี้ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้ความขัดแย้งต่างๆหายไปได้มากที่สุดครับแม้ไม่สามารถแก้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันแต่อย่างน้อยก็มีรอยยิ้มเกิดขึ้นแล้วนี่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นที่หลายคนบอกว่า โอ้โห บรรยากาศชื่นมื่นเนี่ย จริงๆไม่ใช่แค่คนไทยไม่ใช่แค่สื่อไทยที่จับจ้อง
ครับ อืม
สื่อต่างชาติเนี่ยก็มองเหมือนกันนะ บอกเมื่อวานสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเกิดจะให้ตีความวิเคราะห์ก็เหมือนกับว่าวิกฤตการเมืองไทยที่ก่อนหน้านี้มันดูตึงเครียด ภาพเมื่อวานที่เกิดขึ้น
อืม
มันสะท้อนว่าการเมืองไทยเนี่ยมันได้คลายลงนะคะ
ครับ
ความตึงเครียดเนี่ยมันคลายออกไปอ่านี่ก็เป็นมุมมองของต่างชาติที่เขาก็จับตาดูเรื่องของการเมืองไทยของเราเนี่ยต่อเนื่องเหมือนกัน
อืม เออค่ะส่งไม้ต่อนะคะมีการกำชับกันด้วยบอกว่าอะไรที่ดีนโยบายไหนที่ดีก็สานต่อก็พลเอกประยุทธ์ยังฝากเลยนะบอกว่าให้ดูแลประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักของชาติอืม
ครับ อืม อืม ครับนี่นักข่าวถามคุณเศรษฐาว่ามีการพูดคุยอะไรกันบ้างเนี่ยนะครับคุณเศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์บอกว่าคุณเศรษฐานี่มาจากภาคเศรษฐกิจวิธีการบริหารก็อาจจะแตกต่างจากการบริหารบ้านเมืองครับมีหลายภาคส่วนที่ต้องคำนึงให้ระวังด้วยให้ใจเย็นครับมีความอดทนฮะอย่างที่คุณสจีบอกไปว่าให้ดูแลเรื่องชาติศาสตร์กษัตริย์และนโยบายอะไรที่ดีๆเนี่ยก็ฝากดูแลต่อนะครับซึ่งหลังจากนี้คุณเศรษฐาบอกว่าก็จะมีการไปพบปะกับคนที่ทำงานให้กับพลเอกประยุทธ์ด้วยนะฮะก็จะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องครับอะไรที่คิดว่าเหมาะสมเราก็จะทำต่อที่สุดแล้วคุณเศรษฐาบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับไม่มีอะไรก็คุยกันดีแบบผู้ใหญ่ครับ
อืม ค่ะ โอ้คุณจีรัตน์นี่บอกว่าในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งดีใจที่เห็นภาพผู้นำของประเทศสองคนนั่งคุยกันแบบนี้ครับเอ
อืม นี่นะฮะเออมันดูเหมือนสลายขั้วจริงๆนะเพราะว่าทั้งพลเอกประยุทธ์เองหรือแม้แต่คุณเศรษฐาเองที่ผ่านมาก็ถูกมองว่ามาจากคนละขั้วด้วยซ้ำ
อค่ะ
ค่ะ
ไปเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทางเพจ
ค่ะ
Facebook ศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี พี เอ็ม โอ ซี เมื่อวานนี้ก็โพสต์ภาพภาพนี้ด้วยครับนะพลเอกประยุทธ์เองก็มีการนำแจกันดอกไม้มอบแสดงความยินดีให้กับนายเศรษฐาแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการโพสต์ผ่านเพจด้วยเหมือนกันบอกว่าวันนี้ในอดีต ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นวันโปรดเกล้าแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ของไทยครับ